ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่ามีแฟนแล้วก็ไม่เคยจะถูกใจเลย เจอแต่คนที่อยู่ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ อยู่ด้วยแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้พลาดตอนที่คุณคบกันเป็นแฟนกันนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณพลาดตอนที่คุณเดท เราทุกคนส่วนมากเป็นแบบนี้ครับในช่วงเดทคือร่างกายของเราสมองของเราเนี่ยจะถูกสั่งการในช่วงเดทให้มองว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ค่อยหายไประหว่างที่คุณคบกับเขาไปสักประมาณ สาม เดือน สี่ เดือน เพราะไอ้สิ่งเหล่านั้นนะครับมันทำให้คุณมองข้ามสิ่งที่เรียกว่า yellow flag หรือ red flag yellow flag หรือ red flag คืออะไร yellow flag เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีศัพท์ของภาษาอังกฤษเนาะที่แบบเขาใช้คำว่า green flag คือสัญญาณสีเขียวคือคนเนี้ยคนที่ใช่ yellow flag คือสัญญาณแบบสีเหลือง คืออาจจะไม่แน่อยู่ด้วยแล้วอาจจะไม่ใช่ red flag คือสัญญาณสีแดงคือไอคนเนี้ยอยู่ด้วยไม่ได้ ซึ่งถ้า red flag เนี่ยเราส่วนมากจะมองเห็นกันว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ แต่ประเด็นของ yellow flag เนี่ยมันจะแตกต่างครับคือคุณจะมองเห็นครับ แต่คุณจะรู้สึกว่ามันส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยมันจะส่งผลตรงกันข้ามครับ ก็คือส่งผลที่แย่ ซึ่งไอ้อันเนี้ยน่ากลัว เพราะคนส่วนมากจะไม่รู้ตัว เขาถึงบอกกันไงครับว่าความรักมันทำให้คนตาบอด ก็เพราะว่ามันทำให้เรามองจากสิ่งที่มันไม่ใช่กลายเป็นสิ่งที่ใช่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอะไรบ้างที่เราไม่ควรมองข้ามในช่วงเดทแรกๆ เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือ yellow flag ที่ในอนาคตมันจะมาทำร้ายคุณได้ yellow flag ข้อแรกครับก็คือวิธีการที่เขาปฏิบัติกับผู้อื่นครับเช่น เวลาที่คุณนั่งดู Netflix กับคู่เดทของคุณอยู่ แล้วทีเนี้ยแม่ของคู่เดทคุณโทรมา เขาก็ตัดสายแม่เขา แล้วเขาก็บ่นกับคุณว่าเนี่ยแม่ฉันเนี่ยน่ารำคาญมากเลยชอบโทรมาถามนู่นนี่จุกจิกอ่ะคุณเป็นคนฟัง คุณจะรู้สึกว่าอุ้ยคนคนนี้เขาใส่ใจกับช่วงเวลาตรงหน้าเนาะเขาให้ความสำคัญกับเราเนาะคือคุณอะรู้ทั้งรู้ว่าโอเคเขาพูดจาไม่ดีกับแม่ของเขา แต่ด้วยนะเวลาที่มันเป็นช่วง in love อะคุณจะไปมองในมุมที่ว่าเฮ้ยเขาเอาใจใส่เราว่ะเฮ้ยเขาอยากใช้เวลาอยู่กับเราเต็มที่อะคุณจะไปมองมุมนั้นแทน ซึ่งเนี่ยมันเป็นผลมาจากช่วงแรกที่มันทำให้คุณเนี่ยมองเขาดีเกินกว่าความเป็นจริง และพอคบกันไปสัก สาม เดือน สี่ เดือน คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยไอเนี่ยมันตะโกนใส่เราตลอดเลย และเวลาโทรไปหาเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยรับเลย เหมือนตอนที่เขาไม่รับสายแม่เขาตอนนั้น แต่คุณเพิ่งมารู้สึกตัวตอนที่คบกันไป สามสี่ เดือนแล้ว และถึงจุดๆหนึ่งเมื่อเขาเป็นตัวเองมากขึ้น เขาก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติกับคุณ วิธีการดูคนนะครับว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณดียังไงอ่ะการดูว่าเขาปฏิบัติกับคนที่ด้อยกว่าเขายังไง ในสถานการณ์ปกติในชีวิตประจำวันมันก็สามารถเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณดียังไง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นทริคในการดูได้อย่างหนึ่งครับและสัญญาณที่สองครับก็คือการใช้เงินเกินตัวครับบางคนครับช่วงเดทครับโอ้ยไปเต็มที่ป๋าเลยใจถึงกล้าจ่าย ในมุมมองของคุณในช่วงเดทคุณก็จะมองว่าเฮ้ยคนคนนี้ทำไมสปอร์ตจังเฮ้ยทำไมใจป๋าจังอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบสบายใจอุ่นใจ ซึ่งผมไม่บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดนะมันไม่ผิดครับถ้าหากว่ามันไม่เกินกำลังของเขาแต่บางครั้งครับป๋าเปเกินกำลังของตัวเองสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดเพราะอะไร เพราะว่าป๋าเปเกินกำลังของตัวเองเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะเดือดร้อนกระเป๋าตังค์คุณได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องดูกันไปยาวๆว่าคนคนไหนเนี่ยเปจริงหรือเปปลอม บางคนก็มีเยอะแยะครับที่เข้ามาพยายามสร้างความประทับใจเปเต็มที่แต่ถึงเวลาจริงเงินหมดขอยืมเงินหน่อยช่วงนี้ร้อนเงินเยอะแยะมากครับสถานการณ์แบบนี้นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังจริงๆแล้วใน Forbes Magazine นะเขาบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยหย่ากันมากที่สุดนะคือสไตล์การใช้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับในความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามไม่ได้คุณต้องดูด้วยว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์การใช้เงินแบบเดียวกันกับคุณไหมของพวกนี้ครับกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเราจริงๆอ่ะมันก็จะอยู่ในช่วงที่แบบคบกันไปสักพักแล้วซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเห็นตั้งแต่แรกแล้วแต่คุณแค่ไม่ได้ใส่ใจมันแค่นั้นเองซึ่งคุณต้องระวังและสัญญาณข้อที่สามครับก็คือเขาอยากใช้เวลาทั้งหมดกับคุณครับหลายๆคนฟังข้อนี้แล้วรู้สึกว่าชอบเลยเพราะอะไรโอ้ยช่วงแรกติดกันเธอดูใส่ใจฉันมากเธออยากใช้เวลากับฉันเธอไม่มาหลอกฉันแน่นอนโอเคแรกๆคุณจะมองแบบนั้นครับแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งสมมติสุดสัปดาห์นี้ครับคุณต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวคุณเขาก็จะบอกว่าอุ้ยเธอเธอจะไปครอบครัวฉันไม่ได้เจอเธอตั้งสามวันฉันคิดถึงเธอเธออยู่กับฉันเถอะไปเที่ยวกับฉันแทนถ้าคุณหลงเขามากๆหัวปักหัวปั๊มคุณก็จะยอมเขาครับและกว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีนะสามเดือนผ่านไปคุณจะรู้สึกทันทีเลยว่าคุณไม่ได้เจอเพื่อนกับครอบครัวคุณเลยเพื่อนกับครอบครัวคุณจะเริ่มห่างหายไปจากชีวิตคุณเพราะคนคนนี้เพียงคนเดียวและเขาก็จะต้องการคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งคุณจะรู้สึกไม่ไหวและเหนื่อยในความสัมพันธ์และสัญญาณข้อที่สี่ครับก็คือพูดถึงแฟนเก่าเสียหายหายครับบางคนชอบบ่นให้คนใหม่ฟังว่าเนี่ยแฟนเก่าฉันนะเป็นคนไม่รับผิดชอบเลยดูซิไม่เหมือนเธอเลยเธอเนี่ยเก่งทุกอย่างนู่นนี่นั่นนู่นคุณฟังอ่ะคุณรู้สึกดีเวลาที่คนชมว่าคุณเก่งลึกๆคุณก็รู้แหละครับว่าเขาพูดถึงแฟนเก่าเขาไม่ดีเลยแต่คุณไม่ได้มองจุดนั้นนะช่วงที่คุณหลงอ่ะคุณจะมองว่าโอ้เขาชมฉันว่าฉันเก่งโอ้ฉันดีใจและฉันก็รู้สึกมั่นใจด้วยว่าคนคนนี้ไม่กลับไปหาแฟนเก่าแน่นอนเพราะว่าพูดถึงแฟนเก่าขนาดนี้คงไม่กลับไปหรอกคุณจะกลับไปมองมุมนั้นแทนแต่คุณรู้ไหมครับว่าคุณจะได้อะไรจากคนที่พูดถึงแฟนเก่าแบบนี้คุณจะได้นิสัยของเขาครับที่เขาเป็นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งต่อนิสัยแย่ๆของตัวเขามาสู่ความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนกับคุณและแน่นอนว่าถ้าหากเขาเลิกกับคุณไปเขาก็จะเอาเรื่องแย่ๆของคุณเนี่ยไปพูดกับแฟนใหม่เขาอีกถ้าหากว่าเขายังคงไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยของเขานี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากคนแบบนี้และสัญญาณข้อที่ห้าครับก็คือไม่คิดถึงอนาคตเลยแรกๆคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้นี่ชิลใช้ชีวิตส สบายๆไม่ต้องมานั่งคิดถึงอนาคตมากมายแต่พอคุณคบไปสักพักคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอนาคตที่ฉันต้องไปข้างหน้าเนี่ยฉันจะต้องทำตัวยังไงเพราะไอเนี่ยมันไม่ได้มองถึงอนาคตเลยและคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไร้ทิศทางครับถ้าหากว่าคุณเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นที่เพิ่งคบกันแน่นอนครับว่าเรื่องอนาคตมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่พอคุณเริ่มโตขึ้นคุณจะรู้สึกว่าการคบกับคนที่มีอนาคตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตคุณเพราะมันไม่ใช่ช่วงวัยที่คุณคบกับใครเล่นๆแล้วและเนี่ยก็คือห้าสัญญาณที่เป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่า yellow flag คือสัญญาณที่อันตรายแต่คนส่วนมากมักจะมองข้ามและไม่รู้ตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแต่คุณกลับมองมันเป็นข้อดีเพราะความหลงของคุณผมถึงบอกว่านี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องระวัง red flag green flag มันมาชัดเจนแต่ yellow flag มันมาแบบคืบคลานรู้ตัวอีกทีก็รักไปแล้วรู้สึกดีไปแล้วถอนตัวไม่ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณเจอสัญญาณประมาณนี้อย่าเพิ่งเทใจไปทั้งหมดครับเพราะมันเสี่ยงเกินไปบางทีอ่ะไอ้ yellow flag เหล่านั้นน่ะมันอาจจะมีโอกาสที่เขาจะดีขึ้นหรือมันอาจจะมีโอกาสที่เขาจะแย่ลงและมันกลายเป็น red flag ไปเลยก็ได้มันไม่มีใครตอบได้สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดคือคุณอย่าเพิ่งเทใจกับอะไรที่คุณยังไม่แน่ใจคุณก็ดูๆไปก่อนคุยขำๆไปก่อนก็ได้ก็ไม่ผิดอะไรเพราะคุณก็ยังโสดคุณยังมีโอกาสเลือกคนที่ใช่อีกมากมายก็ถ้าหากว่าใครอยากจะปรึกษาความรักกับผมแบบส่วนตัวหรือว่าสนใจคอร์สออนไลน์ Make Him Crazy คุณสามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ